แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ประสบปัญหาในเรื่องของใบติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปัญหาหลักๆมันเกิดขึ้นจากการใช้ตัวแคลเซียมไนเตรตเอาไปพ่นนะครับอ่าอันนี้ก็เกิดจากการทำลาย ของ ของเพี้ยเพี้ยมาวางไข่อย่างเงี้ยนะครับ
นี่นี่นี่ตะปุ่มตะป่ำ
อันนี้เป็นการวางไข่ของเพี้ยไก่แจ้ นะครับ เพี้ยไก่แจ้วางไข่มาก่อน
ลองลองเปิดข้างในดู
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยลงเมื่อไหร่ใบนี้หลุดนะครับ ไม่เหลือให้เห็น ถึงได้วางกฎเหล็กเอาไว้ว่าให้เช็คเรื่องเพี้ยจักจั่นฝอยเป็นหลักสำคัญ ส่วนหนอนนะครับให้ประเมินความเสียหายว่าเออถ้าเป็นประมาณนี้นะครับ ยอมรับความเสียหายได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในสวนของสินทุเศษนะครับ บริษัทสินทุเศษอยู่ที่มะขามนะครับ มาตรวจแปลงแปลงนี้มีทั้งหมอนแล้วก็มูซังคิงนะครับ ปลูกระยะประชิดนะครับ อยู่บนเขานะฮะซึ่งตอนนี้ สวนเนี้ยแปลงนี้ทำสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดที่เข้ามาตรวจเช็คก็คือหนึ่งนะครับ ใบที่หลงเหลือ คือมันยังไม่แก่จริงนะครับ หลังจากทำสารไปเสร็จปุ๊บเรายังมีโผล่มาใหม่ สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือหนึ่งเพี้ยจักจั่นฝอย เพี้ยไก่แจ้ เพี้ยไฟนะครับ และอีกตัวคือหนอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนอนก็แทบจะไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ นอกจาก ตัวเพี้ยจักจั่นฝอยก็คือศัตรูตัวฉกาจนะครับ จุดนี้นะสังเกตได้แต่ว่า <coughs> ข้างบนนะครับทำสารไปแล้วนะครับ ปรากฏว่ายอดอ่อนก็ยังมี ไหลอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่แก่ตันจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะต้องเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังในเรื่องของเพี้ยที่จะเข้ามาทำลายนะฮะส่วนเรื่องอื่นนะครับที่มีความจำเป็นมากก็คือในเรื่องของการตรวจเช็คโรคนะครับ ที่จะเกิดจาก ที่เกิดที่โคนต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเน่าคอดิน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไฟท็อปนะครับ ตรงนี้ ก่อนหน้านี้ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเข้ามาเนี่ย สวนนี้จะมีเชื้อไฟท็อปในเรื่องของโรคต้นแตกยางไหลเนี่ย เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ สืบเนื่องมาจากการสร้างทีมในเรื่องของการทำโรคนะครับ รักษาโรค เฉพาะกิจขึ้นมานะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าชีวิตนะครับ แล้วก็สอนให้เขาเก่งให้เขาเป็นนะครับ เก่งในเรื่องของการเช็คโรค เก่งในเรื่องของการทำแผล เก่งในเรื่องของการฝังเข็ม ตอนนี้นะครับมีโรคอยู่ในสวนนี้นะครับ ทั้งหมด สามพัน ไร่นะครับ มีอยู่ไม่ถึง สิบ ต้นด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการตรวจเช็คโรคนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดในแปลงนี้นะครับ มีการปรับค่า pH มีการใช้ตัวปรับปรุงดิน อย่างสม่ำเสมอนะครับ ที่ผ่านมามีการใช้โดโลไมต์ร่วมนะครับ แล้วก็ใช้ตัวยิปซัมตาพระอาทิตย์นะครับ ตัวสำคัญนะครับ และ ทางใบแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ประสบปัญหาในเรื่องของใบติดค่อนข้างจะเยอะนะครับปัญหาหลักๆมันเกิดขึ้นจากการใช้ตัวแคลเซียมไนเตรตเอาไปพ่นนะครับด้วยความเป็นไนเตรตเนี่ยนะครับปัญหาก็คือเราจะแก้ไม่ตก ทั้งใช้วานตองทั้งใช้ยากำจัดโรคใบติดอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนะครับหายแล้วก็จะกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ ควรจะต้องใส่ใจก็คือตัวที่เราสเปรย์ลงไปในช่วงสะสมอาหารในช่วงที่บำรุงใบนะครับเป็นไปได้ควรใช้ แคลเซียมที่มีเบสแคลเซียมจริงๆนะครับเป็นแคลเซียมโบรอนหรือแคลเซียมจริงๆนะครับเว้น แคลเซียมไนเตรต แคลเซียมไนเตรตเอาไปใช้ทางดินได้นะครับ
แล้วพวกแมลงครับอาจารย์ไอ้แมลงแต่ละตัวเนี่ยที่อาจารย์เจอเนี่ยแก้ยังไงบ้างครับ
อืม ครับ แมลงหรือว่าเพลี้ยแต่ละตัวเอาในแปลงนี้ดีกว่านะครับเอาในแปลงนี้นะครับตัวที่จะพบบ่อยมากก็คือเพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยจักจั่นฝอยได้เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ใบอ่อนร่วงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นวาระสำคัญของ ของแปลงนี้ ให้ทุกคนเนี่ยตรวจเช็คได้เลยว่าถ้าเจอเพลี้ยจักจั่นฝอยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทีมไหนก็แล้วแต่ทีม ทีมให้น้ำทีมพ่นยาหรือว่าทีมตรวจแปลงทีมเช็คโรคนะครับทุกคนสามารถตรวจเช็คได้หมดเลยถ้าเจอนะครับการระบาดหรือเจอเพลี้ยจักจั่นฝอย ให้เข้ามาแจ้งผู้จัดการทันทีแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่า ยาที่เราพ่นอยู่เนี่ยถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยหรือยังนะครับแต่ถ้ามีก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเฉียบพลัน วันนี้พ่นยากำจัดเพลี้ยไฟกับหนอนนะครับ ปรากฏว่าตรวจเช็คเพลี้ยจักจั่นฝอยก็เปลี่ยนตัวยาทันทีตัวยาที่ใช้ก็คือโอเมโทเอตบวกอะเซทามิพิดนะครับแค่ตัวนี้ก็เอาอยู่นะฮะ
เพลี้ยจักจั่นฝอยใช่ไหม
เพลี้ยจักจั่นฝอย
แล้วเวลาสังเกตอาการว่าว่ามีเพลี้ยจักจั่นฝอยอาจารย์สังเกตยังไงครับ
ส่วน ถ้าสังเกตในช่วงที่มันระบาดจริงๆเนี่ยเราจะเจอใบอ่อนที่จะร่วงตามโคนต้นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่า ผ่านการทำลายมาเป็นเรียบร้อยนะครับ
อืม
อันเนี้ยถือว่าหนักจริงแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าในแปลงนะผมพยายามจะแนะนำให้ทั้งหัวหน้าแล้วก็ คนงานนะครับทุกคนเนี่ยเข้าใจก็คือเดินไปโอเคไม่มีการทำลายแต่เราสามารถเอามือสอดเนี่ย เข้าไปหลังใบ หลังใบอ่อนหรือหลังใบเพชลาดนะครับ แล้วอย่างเงี้ยสอดเข้าไป แล้วเพี้ยกระจันฝอยที่หลบอยู่นะครับก็จะพลิกตัวมาอยู่หน้าใบให้เราเห็นได้นะครับ แต่แปลงนี้แปลงนี้ ไม่ค่อยมีนะครับ
เนี่ยตะปุ่มตะป่ำเลยไป
แต่ อ่าอันนี้ก็เกิดจากการทำลาย ของ ของเพี้ยเพี้ยมาวางไข่อย่างเงี้ยนะครับ
นี่นี่นี่ตะปุ่มตะป่ำ
อันนี้เป็นการวางไข่ของเพี้ยไก่แจ้ นะครับเพี้ยไก่แจ้วางไข่มาก่อน
อาจารย์ลองลองเปิดข้างในดู
พอพอได้เวลาที่ใบมันเริ่มกางออกนะครับไข่พวกนี้ก็จะเริ่มฟัก แล้วก็จะทำลายข้างในออกมานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ฟัก
เพี้ยเพี้ยไก่แจ้ใช้อะไรครับอาจารย์
เพี้ยไก่แจ้ก็ใช้ยาตัวเดียวกันก็คือโอเมโทเอตบวกอะเซทามิพิดนะครับพ่นสเปรย์ให้ทั่วนะครับเพียงแค่นี้ก็เพี้ยไก่แจ้ก็มาใกล้สวนเราไม่ได้เว้นเสียแต่ว่านะครับเว้นเสียแต่ว่าทีมงานพ่นยานะครับพ่นไม่ละเอียดจริงนะครับส่วนมากก็จะเกิดจากการเหนื่อยล้านะครับ พ่นมาแล้วประมาณสักสองสามถังนะฮะนะฮะสามสี่ถังวันนี้ปรากฏว่าถังสุดท้ายเนี่ยล้าก็จะวิ่งนะครับวิ่งพ่นนะ เจอกันทุกแปลงครับสวนใหญ่ๆนะครับหลีกเลี่ยงกันไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องจัดการพ่นยานะครับจัดปริมาณยาให้แมทจริงๆกับทีมงานนั้นๆนะครับไม่ฉะนั้นแล้วถังสุดท้ายท่านจะได้เฉพาะแค่ค่าพ่นเท่านั้นให้รู้ว่าพ่นนะแต่ไม่ได้นะไม่ได้ความสำคัญของยาที่จะไปฆ่าจริงๆนะครับไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้นนะ
แล้วเพี้ยไฟครับอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์
เพี้ยไฟ อ่ะถ้าพูดถึงเพี้ยไฟ เพี้ยไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ กำจัดง่ายมากนะครับเพราะยาทุกตัวที่มีอยู่ยาทุกตัวที่จัดลงไปเนี่ยเป็นยา ป้องกันและก็ฆ่าเพี้ยไฟไปในตัวอย่างเช่นอะเซทามิพิดนะครับอิมิดาโคปิดหรือจะเป็นอีมาเมกตินนะครับบางทีเราก็ใช้อีมาเมกตินคู่กับโอเมโทเอตเพื่อให้ได้หนอนแล้วก็เพี้ยกระจันฝอยไปในตัวแล้วก็ฆ่าเพี้ยไฟไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงนี้โอกาสที่จะเจอเพี้ยไฟน้อยมากนะครับส่วนมากจะเจอเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับกับเพี้ยไก่แจ้นะครับ
เอ้ยไหนๆก็พูดถึงหนอนแล้วอาจารย์
ครับ
หนอนใช้อะไรครับ
หนอน หนอนแปลงนี้นะครับใช้ตัวอีมาเมกตินนะครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับบวกลูเฟนูลอนก็คือฆ่าตัวและคุมไข่นะครับตอนนี้ยังไม่เข้าไปถึงในเรื่องของ ตัวฆ่าแม่บินก็คือฆ่าผีเสื้อฆ่าผีเสื้อเนี่ยคือเราจะใช้ไบเฟนทิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะให้ความสำคัญในการฆ่าแม่บินช่วงที่เป็นลูกเท่านั้นแต่ช่วงนี้ในเรื่องของหนอนเนี่ยโอเคหนอนนะผมผมคุยให้ฟังนะหนอน นะครับมากินใบนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเว้าแหว่งแต่ใบยังอยู่ได้ไม่เสียหายมากก็แค่เป็น มะเร็งในอารมณ์ไม่สบายตาเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยลงเมื่อไหร่ใบนี้หลุดนะครับไม่เหลือให้เห็น ถึงได้วางกฎเหล็กเอาไว้ว่าให้เช็คเรื่องเพี้ยจักจั่นฝอยเป็นหลักสำคัญส่วนหนอนนะครับให้ประเมินความเสียหายว่าเออถ้าเป็นประมาณนี้นะครับยอมรับความเสียหายได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับให้มุ่งเน้นไปเรื่องเรื่องของเพี้ยจักจั่นฝอยดีกว่านะครับเอาโอเคในเรื่องของเพี้ยจักจั่นฝอยไม่มีปัญหานะครับส่วนอีกตัวอย่างที่ผมว่านะครับตัวกวนใจแต่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมากก็คือเพี้ยไก่แจ้เห็นไหมครับ
อืม
เพี้ยไก่แจ้เขาจะรู้ว่าเวลาเขาวางไข่เนี่ยนะครับ อีกกี่วันนะครับอีกกี่เพลาใบถึงจะกางออกมาแล้วก็แมทกับในช่วงการพัฒนาการ เปลี่ยนจากไข่ฟักตัวเป็นตัวอ่อนนะครับอย่างเช่นใบนี้นะครับเสียรูปลักษณ์ไปแล้วนะครับ อันเนี้ย เพี้ยไก่แจ้เข้าไปวางไข่เรียบร้อยรอให้ใบตัวนี้กางออกมานะครับ
ลองไปก่อน
อ่าพอใบ พอใบนี้กางออกมาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเริ่มฟักตัวแต่ตอนนี้เห็นแค่ร่องรอยของไข่ยังไม่ฟักเห็นไหมครับ
อืม
ในเรื่องของตัวยาก็เป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับก็ ถือว่าในเรื่องของการเลือกใช้ตัวยา แค่มีตัวยากลุ่มนี้ในสต็อก หนึ่ง โอเมโทเอต สอง อะเซทามิพิดเป็นยาคู่กันนะครับ ตัวที่สามก็คือเพี้ยไฟกับหนอนก็คืออีมาเมกตินตัวต่อไปเป็นตัวสลับระหว่าง สองตัวโอเมกับอะเซทานี่ก็คือตัว พิโพนิลนะครับกับฟิโนบูคาบนะครับหรือนะอาจจะใช้แลมด้าไซฮาโรทินก็ได้นะครับมีแค่นี้อยู่ในสต็อกในเรื่องเพี้ยเรื่องหนอนก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับ
ส่วนทางดินโรคทางดิน
โรคทางดิน
อาจารย์ใช้อะไรครับ บอก
โรคทางดินเนี่ยนะครับ
เผยชื่อยาได้เลย
เอาอย่างนี้ว่า แปลงเนี้ยนะครับจะเน้นในเรื่องของการปรับค่า pH นะครับเป็นหลัก ส่วนในเรื่องของอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็มีความจำเป็นมากเพราะว่าแปลงนี้จะไม่เคยทิ้ง จะไม่เอาอ่าพวกเศษซากใบหรือว่ากิ่งก้านไปทิ้งที่อื่นเขาจะมากองเป็นแถวเห็นไหม กองเป็นแถวเป็นแนวนะครับเพราะฉะนั้นอินทรีย์วัตถุเขาจะสูงมากแล้วในเรื่องของโรคเขาจะพ่นยาป้องกันกำจัดโรคโดยใช้ตัวโพพาโมคาไฮโดรคลอไรด์บวกเมทาเล็กซิลอยู่เป็นประจำนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของโรคเนี่ยจะ ไม่ค่อยจะเจอในช่วงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีค่อนข้างเยอะนะครับมีค่อนข้างเยอะ
โอเคจบครับ
ครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็
แจกสูตรยาแล้วแมลง
แจกไปหมดแล้วนะครับในส่วนนี้ในส่วนของสินทุเศษนะครับในโอกาสหน้าเราจะตามมาดูในเรื่องของการ สะสมอาหารแล้วก็ในเรื่องของการทำดอกอีกทีหนึ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ